ปาไปก่อนเอาโดนตัวเอง ปาโดนตัวเองได้ไงเนี่ย
แม่งไอ้ไหนพ่นหมึกใส่วะเนี่ย โอ้ เย่เอ้ยยืนอยู่ข้างตรงลูกกรงห้องไฟอ่ะ
เออใครวะแม่งพ่นหมึกใส่ตั้งแต่ตาแรกแล้ว เออทำดีๆหน่อยดิเป็นลูกเรือด้วยกันพ่นหมึกใส่ มันได้เรื่องไหม เอาแล้วครับผมมาขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะเจ๊ก็นี่ครับผม Herophet โอเคทุกคนวันนี้ผมจะมาเล่นเป็นจอมโจรหนึ่งสี่หนึ่งสองนะใครเคยดูเรื่องแบบโคนันมั่งจอมโจรคิดนะชื่อของจอมโจรคิดอะก่อนที่จะมาเป็นจอมโจรคิดอะจะชื่อว่าจอมโจรหนึ่งสี่หนึ่งสอง นั่นแหละวันนี้มาเล่นจอมโจรแต่ลากลากประวัติสยาวเลย <laughs> อันนี้อันนี้เป็นประวัติของเรื่องโคนันนะ ไม่ใช่ของจอมโจร ไม่ใช่ตัวเนี้ยเดี๋ยวอ่านประวัติก่อนดิมีประวัติปะ จอมโจรตัวนี้ประวัติว่า ประวัติไม่มีประวัตินะเฮ้ยไม่มีประวัติเหรอ เฮ้ยเอาเรื่องอันเนี้ยไม่มีประวัติเลยแสดงว่าเป็นคนที่ตามตัวไม่เจอ ไปแล้วไปเรื่อยแล้วเราอะ วันนี้ก็ว่าจะไปขโมยบทฮันนี่บีนะ ไม่รู้ว่าจะขโมยได้หรือเปล่า
Termcodegame ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Super Sus ขอแนะนำ Termcodegame สะดวกปลอดภัยการันตีการบริการแล้วฟ้าสามปี มีโปรโมชั่น Super Sus เพียงใช้ ยู ไอ ดี ลดสูงสุดถึง สามร้อย บาท คุ้มกว่าการเติมเองแน่นอน นอกจากนั้นยังมีบริการเติมเกมทั้ง Roblox Free Fire พับ จี Mobile และเกมอื่นๆ บริการฉับไวใส่ใจลูกค้า ทักหาเพจ Termcodegame ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ
อุ้ยสีทับทิมน่ารักอะ่ะเหมือนคนรู้จักเลย <laughs> แต่งชุดเหมือนคนรู้จักเลย เออผมแนะนำเลยว่าใครมีชุดแบบผมเนี่ยใส่มันได้เลย โอ้เอเดนากินโซบคนเขาอย่านึกว่าสีแดงนะแต่งชุดมันผมอะจอมโจรไม่ได้เป็น แม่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 มีกับดักมีช่างกับปลาเอาช่างกับปลาละกันตัวไม่ค่อยได้เล่น เอาปลาหมึกไปด้วยว่าไปปั้นคน
เดี๋ยวตบแม่งเลย
<laughs> เอาละคิดแผ่นปั้นอีกแล้ว ไอคลิปที่แล้วก็ปั้นคนจัดเลยไอฮันนี่เนี่ย จนแอดมินจะทักมาผมอยู่แล้ว ดูที่ใครปาดไอแดงไอส้มนะแดงส้มมินน้ำตาล แดงส้มมินน้ำตาล ปาไปโดนด้วยโดนมาไม่โดนแดงส้มมินน้ำตาล ไอ้น้ำตาลนะดี ดีไหมห่างเหินอย่าผวนนะ กดไปเลยกลัวอะไร โอ้มีศพเดียวเออกดไปเลยกดไปเลย สีที่ไปแก้ไฟมีแดงส้มมินน้ำตาลนะกดไปเถอะ โอ้ถือมีหมอบอกว่าผมไม่ได้ดูด้วยมันมีแบ็คไง ลากศพคุณคิดว่ามันจะไปถึงห้องห้องห้องพยาบาลไหม เออมีแดงส้มมินน้ำตาลนะติ๊กไว้เลย
เรามารูดบัตรอะสีขาวรู้บทเรานะ
อืม
มาแก้ไฟกันนะเมื่อกี้
มาแก้ไฟ
แล้วก็ยังไม่ได้ออกไปไหนเลย เป็นอยู่รอดนะครับ
โอเค
เออผมผมรูดบัตรครับทับทิมครับเออ
บอกบทไม่ได้อะมีแบ็คแจ็ค
ก็เหลือม่วงกับน้ำเงิน
ผมไม่ไว้ใจสีเขียวอะ Herophet อะ
<laughs>
เอ่อมีสีที่ไปเปิดไฟคือสีแดงสีเขียวสีน้ำตาลสีส้มแล้วก็ผม ถ้ามิ้นท์อยู่กับขาวตอนนี้จะเหลือม่วงกับน้ำเงิน
เออ
ตัดออกสักคนหนึ่งก็ได้
ใช่ใช่
สองคนเนี้ย โหวตใครก่อนนะ
ถามกูเลยไงตัดใครสักคน เออมึงเอากูออกเลยอ่ะ
เอางอน
เออกูไม่ชอบปลากูเกลียดเล่นเอากูออกเลย
เฮียน้อยใจแล้วหนึ่งไอ้สัส
<laughs>
เออเออขอบคุณที่ให้ข้อมูลกูเว้ย นั่นแหละกูแก้ไฟคนแรกจบเลยเด่นๆน่ะ
เขียวไม่น่า
เออระวังทับทีมไว้ละกันทับทีมไงข้าวนี่แหละ เอาไอ้ม่วงไปเลยเออใช่อย่างเงี้ยส่งนี่ใช่ <laughs> ไอ้ม่วงน้อยใจเลยเหมือนตังที่น้อยจัง ทับทีมรูดบัตรจริงหรือเปล่า โอเคทำนายข่าวทำนายข่าว อืมต้องมาเล่นช่างประปานี่ โอเคครับผม มาทางนี้ดีกว่า อืมไม่โดนนะ ปาไปก่อนเอาโดนตัวเอง ปาโดนตัวเองได้ไงเนี่ย กดโว้ไปแล้ว ไอแดงไม่ปล่อยว่ะ
แม่งไอ้ไหนพ่นหมึกใส่วะเนี่ย โอ้ เหี้ยเอ้ยยืนอยู่ข้างตรงลูกกรงห้องไฟอ่ะเออที่ที่กดเพราะโดนพ่นหมึกใส่ไงเดี๋ยวตายโอ้โห นี่อ่ะกูยืนข้างห้องไฟ
เออใครวะแม่งพ่นหมึกใส่ตั้งแต่ตาแรกแล้ว เออทำให้ดีๆหน่อยดิเป็นลูกเรือด้วยกันพ่นหมึกใส่มันได้เรื่องไหม อะไรอะไรเกี่ยวอะไรมั่วตัว
ผมไปแก้ไฟกับ ส้มมั้งเออเห็นส้มแก้แล้วก็น้ำตาลเปิดไฟฉายเออ ผมเห็นอยู่อะ
อ่าเดี๋ยวผมเปิดเผยบทผมละกันนะครับผมเป็นซามูไร
ศพมันมีศพเดียวอยู่ตรง render
อืม
ก็เลยไม่มั่นใจว่าปาดแล้วไปอยู่ด้วยกันหรือเปล่าแต่คนที่วิ่งมาเปิดไฟจริงๆเลยจะมีอยู่ห้าคน
สี่สี่ เออห้าคนรวมตัวเองด้วยนี่ว่าไปเกณฑ์ปลาหมึกใส่ไอเกณฑ์อีกแล้วอะ Herophet เล่นไม่ดีเลย <laughs> แอดมินอย่าแบนผมนะอย่าแบนผมนะอย่าพึ่งนะใจเย็นเดี๋ยวไม่มีคลิปลง ตอนนี้นกที่บ้านก็ร้องนะ อืมใครมันโอ้ปิดไฟก็ผมเบื่อมากเลยปิดไฟด้านเนี้ยปิดไฟอะดีที่สุดนะปิดประตูได้ยิ่งดีใหญ่เลย ไฟกับส้มนะ โอ้ติดติด ปาไปเลยโดนเปล่าไม่โดนเว้ย ไอ้น้ำเงินปาดน้ำเงินปาด เห็นไหมมันมันก็ชัดเจนอยู่แล้วน้ำเงินปาดอะเมื่อกี้อืมน้ำเงินปาดลูกพี่ใหญ่ลูกพี่ชายใหญ่ผมอะ ว่าไงน้ำเงินผมเป็นนักสืบนะผมสืบศพแล้ว เออน้ำเงินปาดก็ปาดพี่ชายใหญ่ผมอะ ผมเป็นนักสืบนะคุณคิดดีๆคุณแมวน้ำน้ำเงิน
แล้วแต่นะส่วนรวมไปที่ทางไหนอ่ะเดี๋ยวช่วยโหวตคิดว่าโหวตใครอ่ะเออเดี๋ยวโหวตตาม
โอเคครับมันก็คัดลูกเรือออกไปก่อนก็ได้เพราะว่าเขาอ้างว่าเป็นซามูไรไม่ใช่เหรอ
ก็ผม ผมเดินเข้าห้องก็เห็นเห็นเลยอ่ะอืม เห็นไอ้มิ้นตายเลยอ่ะอืม
อืมน้ำเงินแหละ
Okay.
สีอะไรนะป่าต่อหน้าเนี่ยผมไม่เห็นชัดอ่ะ เห็นสีเขียวกดศพแค่นั้นเอง
ได้ยินแต่เสียงไอ้ไอ้เขียวนั่นแหละปลาหมึก เออตามนั้นแหละ
ห้องนี้คนโหดมันเยอะ พอชนะก็ขอหมูหน่อยนะ ถ้าไม่จบแล้ว <laughs> ตายไม่จบ ไม่จบ ขอโทษนะครับผมผมไม่ตั้งใจหรือข่าวปาดวะ ตายแล้วโดนด่าอย่างงี้ ไม่โดนอีกก็ไม่โดน สุดยอดน้ำตาลสุดยอด ไอ้ข่าวป้าดแน่เลย เออแต่เห็นเป็นน้ำเงินนะเว้ย ไอ้ม่วงไม่ใช่ดิทั้งนั้นใช่ไหม ตายแล้ว ไอ้ขาวไม่ใช่ปาระเบิดไปก่อน ตบปุ่มดิ ไอ้ขาวหรือเปล่าวะโอ้ยแต่เห็นเป็นเห็นเป็นน้ำเงินนะเว้ย กดยาง ตบปุ่มหน่อยเออเห็นเป็นน้ำเงินจริงนะเว้ย
โอเคแค่นั้นแหละเช็คดูมีใครตายไหม
เฮ้ยเมื่อกี้โมไปซะเยอะเลย <laughs> แต่เห็นเป็นน้ำเงินจริงนะเว้ยผมผมมั่นใจว่าน้ำเงินนะเว้ยเออผมไม่ใช่นักสืบหรอกเห็นลางๆว่าเป็นน้ำเงินเนี่ย
น้ำเงินมันมันยอมรับไงมันเป็นแฝงมันเป็นคนปาดแต่มันบอกว่าแฝงอีกคนหนึ่งอะไม่ปาด
ใครวะ
แฝงอีกคน
ใครเด่นวะ
ผมเป็น ผู้พิทักษ์นะผมให้โล่โล่เขียวไปละ
แม่มันก็ยากอะไม่อยากจะโหวตมั่วๆไงใครเด่นผมไม่เด่นนะ
ไม่ไม่ไม่ทำไมไม่มีคนสงสัยเขียวว่าเพราะเขียวมันป่วนขนาดนั้นกูก็ไม่เข้าใจนะเว้ย
ไม่ผมก็เล่นเป็นลูกเรือไง
ไม่เข้าใจ
เอาง่ายๆเอาง่ายๆล่อไงผมล่อแล้วคนไม่ค่อยโหวตผมหรอกผมคนไม่ค่อยโหวตผมไปแล้วเจอตัวนั้นนี่ไงใครโหวตไอ้ม่วงออกวะ
ไอ้แฝงอีกตัวไอ้เหี้ยมึงก็รู้ว่าเขาป่วนขนาดไหนมึงก็ยัง คิ้วปากไอ้สัตว์
เออใครใครไปโหวตไอ้ม่วงออกวะ โอ้ยไอ้แดงนี่เองดีปลาหมึกใส่ทุกคนตอนนั้นน่ะเออ แม่ทำทรงกดปุ่ม เออน่า ไอ้ข่าวหมอแหมผู้พิทักษ์เฮโลเขียว ก็ปั่นดีนะลองเอาปลาหมึกไปป่วนคนนะเออมันไม่ได้ดิเราเป็นลูกเรือไปป่วนคนได้ไง โอเคครับผมก็เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม นะอาจจะมึนๆนะเพราะว่าฝนจะตกแล้ว